The second time The Unity in Bangkok. How you guys doing? You guys having a good time? 뭐라고요?
อะไรนะคะ
뭐라고요?
อะไรนะ
자, 저희 그러면 먼저 인사부터 드리도록 하겠습니다.
เราขอทักทายสวัสดีกันก่อนนะคะ
자, 하나, 둘, 셋.
사리카
다리가 둘, 셋.
Hi, we are N C T one two seven.
와, 오늘도 오늘도 정말 많은 자리를 채워주셨습니다.
วันนี้ก็มากันเยอะมากเลยนะคะ
자, 그 러 면
ใช่แล้วครับ
그 러면 저 부터 뭐 인사해 볼 까 요?
바 로 인 사 할까 요?
งั้นขอผมทักทายเป็นคนแรกเลยนะคะ
ฟ้าหลักขอใหม่ครับ Okay. I say fa, you say rapper. Okay? Fa! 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 ขอบคุณครับ ฟ้าฟ้าฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 해찬 오늘 두 번째 날입니다.
วันนี้ก็วันที่สองแล้วใช่ไหมครับ
여러분 오늘 즐길 준비 되셨어요?
วันนี้ทุกคนพร้อมไหมครับ
즐길 준비 되셨어요?
พร้อมไหมครับ
오늘 끝까지 안전하게 즐겼다 가셨으면 좋겠고요.
วันนี้ก็สนุกกันเต็มที่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยนะครับ
우리 다 같이 후회 없이 놀았으면 좋겠습니다.
อยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่จะได้ไม่เสียดายภายหลังนะ
시즈니 차이 나라 아
오케이. Thailand สวัสดีครับ 마크. 예, 여러분들 오늘 마지막 날입니다, 벌써.
ทุกคนครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วว่า
어, 괜히 저도 아쉽지만 오늘 그 아쉬움이 없어질 만큼 한번 뜨겁게 같이 불태워 주실 수 있을까요?
ก็คือผมก็รู้สึกเสียดายมากๆแล้วนะครับที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว แต่เพื่อที่จะไม่เสียดายภายหลังนะครับวันนี้ทุกคนพร้อมที่จะมากันเต็มที่ไหมครับ
ปินเรียกว่าด็อกแต่ที่รักเรียกว่า you.
เป็ดเรียกว่าดักแต่ที่รักเรียกว่ายู
ขอบคุณครับ Let's have fun tonight. Thank you so much for coming. Let's go.
สวัสดีครับผมชื่อแทยอนครับ 어, 오늘 이틀차인데
วันนี้ก็วันที่สองแล้วใช่ไหมครับ
오늘 처음 오신 분 계신가요?
มีใครมาวันนี้เป็นครั้งแรกปะครับ
오. 오늘은 또 어제보다 얼마나 더 뜨거울지 굉장히 기대를 하면서 또 남은 공연 즐겨주시기 바랍니다.
วันนี้ผมก็จะรอดู energy ของทุกคนนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่เลยนะครับ
Thailand Scream!
Let's go. สวัสดีครับผมชื่อเจลครับ
เบคาคนน่ารักคนนี้เป็นของเบบี้นะ
네, 여러분들 오늘 즐길 준비 되셨나요?
ทุกคนครับวันนี้ทุกคนพร้อมไหมครับ
자, 저희 아직 시작도 안 했으니까 공연 끝까지 지켜주실 수 있죠?
งานวันนี้พวกเราเพิ่งเริ่มนะคะทุกคนพร้อมที่จะสนุกกันเต็มที่จนถึงเพลงสุดท้ายใช่ไหมครับ
คนน่ารักคนนี้เป็นของเบบี้นะ
สวัสดีครับผมชื่อครับ
아, 오늘 진짜 마지막 날이네요.
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ
벌써? 내일 여기 와도 아무도 없다는 거예요.
คือหมายความว่าถ้าพรุ่งนี้ผมมาที่นี่ก็จะไม่มีใครอยู่เลย
<laughs> 원래 내일 생각을 안 하지만 공연할 때
คือเวลาที่เล่นคอนเสิร์ตพวกเราก็ไม่ได้นึกถึงพรุ่งนี้ถูกไหมครับ
오늘 더욱더 내일 생각을 안 해도 되니까
วันนี้ทุกคนต้องเต็มที่กับวันนี้นะครับ
완전 힘을 쏟아내도록 하겠습니다.
ผมก็จะใช้ energy ของผมเต็มที่เลยนะครับ
할 수 있어요.
ทำได้ไหมครับทุกคน
진짜 오늘 어 완전 여러분들한테 폼, 진짜 멋진 퍼포먼스를 보여줄 테니까
วันนี้ผมก็จะเต็มที่เพื่อที่จะโชว์ performance ที่เท่ที่สุดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
만약에 우리의 진심이 느껴졌다면
ถ้าทุกคนรู้สึกถึงใจจริงใจของพวกเรา
여러 분들 도 여러분들 목소리로 돌려주세요.
ทุกคนต้องตอบพวกเราด้วยเสียงกรี๊ดของทุกคนนะคะ
오케이! Are you? Are you? Are you ready? 오케이, 오늘 여기까지 잘 부탁드리겠습니다.
วันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีครับผมชื่อสงครับ
어, 오늘 마지막 날인 만큼 정말 열심히 해보겠습니다.
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ผมก็จะเต็มที่มากที่สุดเลยนะคะ
정말 오늘 하루 진짜 불태우고 갈 예정이니까요. 여러분들도 마지막까지 멋지게 한번 뛰어놀아봐요.
วันนี้ผมก็จะปล่อย energy เต็มที่นะครับ อยากให้ทุกคนสนุกกันเต็มที่จนถึงเพลงสุดท้ายพร้อมๆกันนะครับ
준비됐어요?
พร้อมไหมครับทุกคน
오케이, 오늘 가봅시다. Let's go.
สนุกกันเต็มที่นะคะวันนี้
นับใจเพราะอยากอยู่กับพี่ซินีไทยทุกวันขอบคุณครับสวัสดีครับผมชื่อโดยครับ 멤버들이 얘기했던 것처럼 오늘까지 이렇게 이틀 차에도 저희를 보러 와주셔서 너무 감사합니다.
อย่างที่ member ทุกๆคนได้บอกกันนะคะ ก็คือขอบคุณทุกคนมากๆที่มาในงานวันนี้นะคะ
정말 저희도 태국 공연 마지막 날인 만큼 모든 힘 다 쏟아부어서 공연하고 갈 테니까 끝까지 즐겨주셨으면 좋겠습니다.
วันนี้ก็วันสุดท้ายสำหรับคอนเสิร์ตพวกเราในครั้งนี้แล้วนะคะ พวกเราก็จะปล่อย energy เต็มที่แล้วก็เต็มที่ที่สุดในทุกๆ performance นะคะ
ขอบคุณครับ
자, 그렇다면 저희 한복을 해볼까요?
좋아요.
งั้นพวกเราไปเปลี่ยนเสื้อกันก่อนนะครับ
아주 멋있는 의상이
เป็นชุดที่เท่มาก
여러분 중간중간 물 많이 마세요.
ทุกคนครับอย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะครับ
알죠?
นะครับ
자, 그러면 다음 노래 가기 전에
ก่อนที่เขาจะเข้าสู่เพลงต่อไป
연습을 좀 해볼까요, 찬이 형?
เราต้องมาซ้อมกันก่อนใช่ไหมคะพี่จานี่
오케이. 야, 다 easy. 알겠어요?
And you say? And you say? Say, say, and you say? Say, say, and you say? The next stage is ready, let's go!